ถึงจะเป็นลูกเสือสำรอง แต่ไม่อยากเป็นสำรองของใครกฎกี่ข้อทำเพื่อเธอได้ให้อยู่ในใจของเธอก็พอ ถึงลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ลูกเสือ
แต่อยากจับมือเธอมากุมเอาไว้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระบิดาลูกเสือไทย
ปฏิญาณด้วยเกียรติของใจจะขึ้นปอไหน
ให้เรียกลูกเสือในประเทศไทยว่า
ก็จะชอบแต่เธอ
ลูกเสือ
3 4 5 6 7นั่งลงครับ ดูสัญญาณมือนะ
เป็นประจำ
ดังๆ
สัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา เลยเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ไม่มีโรงเรียนใดที่ ไปเลยครับได้ยินเสียงนกหวีดตรงไหนไป
ครูอยากให้นักเรียนนะครับอยู่ในกฎระเบียบวินัยรักษาระเบียบของค่าย และ อยากให้ลูกเสือเนตรนารีทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ที่ท่านผู้กำกับประจำค่ายจะมอบให้
เรือมันทองไปไหนก็เรือมันทองลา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 
สำรองแต่ไม่อยากเป็นสำรองของใครกฎกี่ข้อทำเพื่อเธอได้แค่อยู่ในใจของเธอก็พอถึงลูกเสือเขาไม่จับมือขวาอยากจับมือเธอมากุมเอาไว้ปฏิญาณด้วยเกียรติของใจจะขึ้นปอไหน
หากว่าเรากำลังสบายก็บอกท่าทาง หากว่า
ผลสำเร็จในการอยู่ค่ายพักแรมเดย์แคมป์ในวันนี้ ครับขวามือรวบเชือกธงเข้าไปผูกไว้ มัดเลยลูกมัดเลย เนตรนารีสำรองของเรียนสัมพันธ์วิทยาจงเจริญชัยโยชัยโยชัยโย ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ ใครยกหมวกใครเป็นหมวกใครละบ้าง